สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอ่อทุกท่านครับผมเช่นเคยครับอยู่กับพวกกอหญ่ายคือเก่าหลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับเนื่องจากฝนตกเอ่อ แล้วก็เร่งเฮ็ดงานแน่นะครับก็เลยบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม อันมื้อนี้พ่อกอหญ่ากับพาพี่น้องมากู มันคือเก่าครับสำหรับ มันสำปะหลังพันพวงเพชรแปลงนี้นะครับ ก็ แบบ แบบต้นทุนประหยัดนะครับแบบแบบปลูกมันแบบประหยัดมากนะครับแบบว่า <laughs> เอาแบบ บ่ต้องลงทุนหลายนะครับ แบบเรา เจ้าของแปลงเพิ่นบ่ บ่มีภาระหนี้สินนะครับผมก็แค่ปลูกไว้เพื่อบ่ให้ดินว่างซื่อๆนะครับ ก็หัวมันขนาดนี้ก็สิอยู่ประมาณไร่ละ ไม่เกินห้าตันนะครับขนาดหัวมันก็ใหญ่ได้พี่น้องซ้ำ ขวด ซ้ำขวดทิพรสนี่แหละครับขวดน้ำปลาทิพรสเนี่ยก็ใหญ่กว่าหันแน่ก็มีนะครับผม ก็มีปะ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 ปนกันไปนะครับเด็ก เด็กน้อยปะปนกันไป อ่า สูตรประหยัดพวกก็หยาว่าก็คือนะครับตอนปลูกนะครับตอนปลูกนี่ ใส่แต่ขี้ไก่แกบนะครับห้องพื้น หลังจากนั้นก็ถ้าเอาแต่หญ้านะครับแล้วก็พ่อเลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่หยังอีกเลยพี่น้องเลย แต่ว่ากระสีดอยู่ครับสีดปุ๋ย สีดปุ๋ยน้ำทางใบนะครับอยู่รอบสองรอบนี่แหละ แล้วก็ สีดปุ๋ยน้ำลงพื้นน้ำนะครับอยู่ประมาณรอบนึงนะครับที่เราเห็นนะครับ หัวมันก็จะประมาณนี้พี่น้องก็ถือว่าหัวค่อนข้าง สมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ลักษณะต้นมันก็สีได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นนะครับว่า จะได้กี่ตันนะครับแปลงนี้เอ่อ อ่าพื้นที่นะครับอยู่ประมาณไร่ไร่สองงานนะครับดูอะไรเครื่องนะครับผมก็น่าจะ แล้วเสร็จวันนี้นะครับผุนมาทีมงานหนึ่งเลย ชุดเดิมครับแต่ว่ามีแต่พอกอหยาครับบไดมาน้ำเพิ่นจะเกลือกำลังมา <laughs> ช่างอ้วน เหมือนเดิมครับผม <laughs> เหมือนเดิมครับทีมงานชุดเดิมครับผมนี่มาเดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดจังสี่แหละครับ ฝนตกตลอดครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แล้วเองเมื่อยแน่ก็อดเอาพ่อใหญ่กำนันหัวหยองได้กล่าวไว้นะครับ เฮ็ดไปน้ำเรื่อยใครกลัวบ่ได้เฮ็ดเพิ่นว่านะครับ อ่าสาระเข้าสู่สาระนะครับก็คือเดี๋ยวเฮาถารุ่นเบิ่งว่ามันสิได้ ถือรายได้จากกันนะครับหลังจากที่เฮาเฮ็ดจังซี่นะครับอ่าเป็นมันระบบเทวดานะครับบ่ได้บ่ได้ใส่ใจแห้งนะครับเอาแต่ลูกหญ้าบ่ให้มีหญ้าก็ถือว่าผ่านนะครับเพิ่นว่า เจ้าของแปลงเพิ่นบอกไว้นะครับ เอ่อ แต่ก็ถือว่า มันก็ ดีอยู่ครับหัวมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็ดีในระดับหนึ่งที่แบบว่าเราบ่ได้ลงทุนหลายแหละพี่น้องก็คือ บ่ได้ใส่ทุนในการซื้อปุ๋ยหลายนะครับใส่แต่ขี้ไก่แกบนะครับแต่ตอนปลูกแล้วก็ แล้วเลยนะครับ บ่ได้มาใส่ปุ๋ยรอบสองรอบหยังคือหมู่คือบ้านคือเมืองเขาหรอกครับปุ๋ยเคมีรองพื้นก็บ่ได้ใส่นะครับผม นี่ก็ สำนี้ครับมันปลอดสารพิษ อินทรีย์ล้วนๆนะครับ ก็ได้ซ้ำนี้ก็เอ่อ ผู้เจ้าเพิ่นก็สียิ้มยิ้มอยู่ดอกครับ เพิ่นว่า นี่ได้ประมาณนี้นะครับหัวมัน คล้องคล้องขอบขอบนะครับจะหัวใหญ่แน่นะพี่น้อง ตามขอบมัน เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับว่าสิได้จักตันนะครับ โอ้พี่น้องครับผม น่าจะเกินคาดครับที่คาดไว้ว่าประมาณแปดตันพี่น้อง อย่ามาฟังกันนี่นะครับหัวมันค่อนข้างจะใหญ่กว่าฟัง ที่แรกนะครับผม โอ้โอ้โอ้ ใหญ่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 กว่าเก่านะครับผม ก็ น่าจะได้ หลายกว่าที่เราคาดไว้นะครับตอนแรกก็คาดว่าประมาณจะ หกเจ็ดตันนะครับน่าน่าน่าจะไปฮอด เกือบสิบตันนะครับผม อาจจะอยู่ราวๆเก้าตันปลายๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านะครับที่เราเอาออกไปแล้วอ่าสามเที่ยวรถไถนานะครับ ได้อยู่ สี่ สี่ตันกว่านะครับผม ได้อยู่สี่ตัน สี่ตันครึ่งแล้วนะครับผม แต่ว่าหมูหมูที่ยั่งนี่นะครับหัวมันใหญ่กว่านะครับผมก็น่าจะหลายกว่าน่าจะประมาณห้าตันกว่านะครับน่าจะไป อ่าแตะแตะสิบตันนะครับ ก็ นี่แหละครับเห็นว่า อ่าพ่อก็อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังต่อนะครับว่าเห็นหยังแน่นะครับในในแปลงนี้นะครับ บ่ได้เอารถ เล็กเขานะครับก็คือเฮาปลูกเอ่อก่อนปลูกนะครับเฮาก็ใส่แค่ขี้ไก่แกบรองพื้นไปนะครับ แล้วก็พอ ปลูกเสร็จนะครับก็ ฉีดยาคุมนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ได้มาฉีดปุ๋ยน้ำทางใบ หนึ่งรอบนะครับแล้วก็ ตอนมันมีหญ้าเกิดขึ้นมาในร่องนี้นะครับผมก็ได้มาฉีดหญ้าเอ่อ ก็เลยผสมปุ๋ย น้ำนะครับที่เป็นถาดอาหารรองนะครับ ฉีดลงไปในดินเลยนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับก็ ผลลัพธ์ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับก็ด้วยอาจจะเป็นเนื่องจากว่าเฮาเปลี่ยนสายพันธุ์มันนำนะครับเพราะว่าแต่ก่อนปลูกแปลงนี้ปลูกมันอีเหลืองน้อยนะครับ ปลูกมันอีเหลืองน้อยปีที่แล้วได้อยู่ หกตันบ่เนาะครับประมาณนี้แหละได้ได้หกหกตันนะครับ หรือ ประมาณนี้นะครับถ้าจำบ่ผิดนะครับผม กับปีนี้ นำมันพันธุ์พวงเพชรนะครับมาใส่แทนนะครับผมเปลี่ยนพันธุ์ ก็น่าจะเป็นน้ำเพิ่นตื่นดินน้ำแน่นะครับเปลี่ยนเนื่องจากเขาเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ ก็เฮ็ดให้ขนาดหัว นะครับ ใหญ่ใหญ่ดีพี่น้องใหญ่ดียาวพร้อมนะครับมันพวงเพชรแปลงนี้ออกทรงลักษณะยาวๆนะครับจะบ่สั่นคือแปลงที่ผ่านมานะครับ แปลงนี้หัวยาวๆใหญ่ๆนะครับ ก็ถือว่าเฮ็ดซ้ำนี่นะครับแบบเฮาประหยัดต้นทุนนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามันได้ผลนะครับเนี่ยพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ ก็นี่นะครับ น่าจะ หักดินหักเหงาออกแล้วน่าจะได้อยู่แต่ว่าสร้างรวมๆนี่ก็น่าจะประมาณสิบโลนะครับเหงานี้ถ้าถ้าเป็นแบบนี้เบิ้ลก็จะได้หลายนะครับแต่ว่าก็มีเหงาเล็กเหงาน้อยปนกันไปนะครับ ผสมผสานกันไปบ่ได้ว่าแต่ขนาดเดียวนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะไล่ๆกันประมาณนี้นะครับผมนี่ หัวกะดกบอกะบ่แม่นดกแห้งนะครับแล้วก็กลางๆนะครับกับพ่อใส่ได้นะครับ เงาละประมาณจัก หกเจ็ดหัวแปดหัวเก้าหัวสิบหัวแถวนี้แหละเงาได้มันดกแห้งกับพุ่นละครับยี่สิบหัวพุ่นละก็มีนะครับแต่ว่ากับบ่หลายเงานะครับ <coughs> กับการจัดการแบบนี้นะครับกับระบบเทวดานะครับ เมื่อเช้าเขาเอาฟังนั่นนะครับอันนั้นยังเหลืออีกแถวหนึ่งนะครับแถวแถวหนึ่งน่าจะเต็มขั้นหนึ่งนะครับประมาณตันหาตันหกนะครับ อีกแถบนี้ก็หลายเติบพี่น้องนี่ หลายอยู่ครับก็ น่าจะ หนึ่งไร่สองงานนะครับน่าจะ แตะสิบตันนะครับประมาณเกือบโดยประมาณนะครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวพอเราไปขาย เดี๋ยวจะ สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าได้จักตันแถนะครับ แต่ว่า ก็ รถรถรถสามคันนี่นะครับคันหนึ่งมันจะใส่ได้อยู่ ถ้าใส่เต็มที่นะครับอีกคันหนึ่ง จะใส่ได้สองตันนะครับคันหนึ่งจะใส่ได้ ตันแปดนะครับอีกคันหนึ่งจะใส่ได้ตันหกนะครับเนี่ยมันจะซ้ำนี่นะครับ การร่วมร่วมเบิงนะครับ ว่ามันเป็นจักตันนะครับกะ แต่แต่แต่หาตันนะครับต่อเที่ยวต่อรอบนะครับรอบสามคันนะครับ ถ้าใส่ธรรมดาไปก็สิได้อยู่ประมาณสี่ตันครึ่งนะครับ น้ำหนักรวมสามคันนะครับผม ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอา คลิปนี้ สี สีทาสรุปให้พี่น้องฟังนะครับว่าสีได้จักตันเดี๋ยวเอาไปขายกลับมาครับผม สักครู่นะครับ นะครับลานมันอยู่แปลกปลูกอยู่ใกล้ลานมันนะครับอยู่ใกล้นี่ครับวังร้อยกว่าเมตรนี่แหละ <laughs> อยู่จ่อๆลานมันเลย อ่าถือว่าสบายนะครับ เนี่ยพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนครับ มันพงเพชรนะครับ ใหญ่ เออลืมบอกพี่น้องไปนะครับว่าระยะร่องนี่ครับเมตรยี่สิบนะครับแต่ว่าระยะต้นนี่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตรนะครับที่ปลูกไปนี่ แต่ก่อนนะเพิ่นจะปลูกทีนะครับประมาณห้าสิบเซน ถึงบ่เกินหกสิบเซนนะครับ พอก็อยากเลยว่าให้ปลูกห่างกว่าเก่านะครับ เพราะว่าถ้าปลูกห่าง มันพันธุ์นี่นะครับมันจะปลูกห่างแน่น้อยมันจะได้ผลนะครับ ก็เลยลองเห็ดเบิ่งนะครับกะผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับกะถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับนี่พี่น้องเห็นบ่ มีแต่เงามันพี่น้องเอ้ยตอนซ่อนครับครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาถาฟังสรุปอีกรอบนึงนะครับว่าเราได้จักตันนะครับผม
ผมคุยเลย
โถสรุปสรุปนะครับสรุปแล้วพี่น้อง โอ้ได้จักเที่ยวฮะหกเที่ยวเลย หกเที่ยวครับผมเจ็ดกับตัวนี้นะครับคำมืด เลยทีเดียว <laughs> เพราะว่าเฮาได้ถ้อยนะครับ ก็เลยคำนะครับผม เดี๋ยว สรุปนะครับได้อยู่สิบตันนะครับพี่น้องหนึ่งไร่สองงานได้สิบตันนะครับไปคูณไปเฉลี่ยเบิ่งเอานะครับว่าถือไรละจักตันนะครับ ฮะ ครับละครับเสียเอามันไปขายอีกรอบสุดท้ายแล้วมื้อนี้โอ้ เดี๋ยวจังไดก็ คลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบัน เอาครับสู้ๆพี่น้อง
ยี่สิบตาแล้ววะ
สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้สำนีสักก่อนคลิปหน้าพอกันไหมคือเก่าก็พอกันใหญ่เช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วช่างอ้วน มืดคือเลยไม่เห็นใคร <laughs> โอ้ยบ่เห็นยังเลยครับผมบันไปแล้วครับไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ เกือบตาย
ไป